สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาพูดกันถึงสเปรย์แอลกอฮอล์กับเจลแอลกอฮอล์ของกิฟฟารีนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เจลแอลกอฮอล์ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ยังมีอยู่ <coughs> ยังมีอยู่นะคะ ถ้าเป็นราคาสมาชิกอะเจลแอลกอฮอล์จะตกเอาราคา เอาราคาแบบตัวเลขกลมๆเลยคืออยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทต่อหลอดนะคะ แต่ช่วงนี้โปรเนี่ย คุณหมอเขาอยากให้นะคะ ทุกท่านได้ใช้สินค้าที่ตัวเองเป็นเจ้าของแล้วก็ราคาถูกนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยเดือนนี้เดือนห้านะคะ โปรถึงสิ้นเดือนอาจจะมีต่อเดือนหน้านะคะ แต่ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากนะคะ เราก็เลยอยากให้ทุกท่านนะคะ ผู้บริโภคได้ใช้สินค้าราคาถูกโปรหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยจะตกอยู่ที่ชิ้นละสามสิบกว่าบาทนิดๆเท่านั้นนะคะ ท่านสมาชิกเองหรือท่านลูกค้านะคะ สามารถซื้อได้ในราคานี้เลยสมัครสมาชิกนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าทั่วไปอยากได้ราคาสมาชิกติดต่อตัวแทนหรือติดต่อเบลนะคะ ได้ที่เบอร์โทรใต้คลิปเราจะแนะนำวิธีการซื้อราคาถูกให้นะคะ เจลและสเปรย์แอลกอฮอล์ของกิฟฟารีนเนี่ยปลอดภัยเป็น hygienic นะคะ ปลอดภัยหยิบจับสัมผัสอาหารได้นะคะ บำรุงมือด้วยนะคะ มีคนฝากซื้อของนะคะ เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องนี้ก่อน อ่าส่วนตัวนี้นะคะก็ยังมีโปรอยู่ซื้อสองแถมหนึ่งอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นขวดแก้วอ่าปริมาณเบลจะบอกว่าปริมาณสามขวดเนี่ยปริมาณเท่ากัน แต่ทำไมขวดใหญ่กว่า นะคะทำไมขวดใหญ่กว่า เพราะว่าเป็นขวดแก้ว เจลแอลกอฮอล์เรามีเป็นแบบขวดปั๊มด้วยนะคะ สองร้อยกว่าบาทนะ ตัวนี้เป็นขวดแก้ว ตัวนี้เป็นขวดพลาสติกนะคะ ปริมาณข้างในคือเท่ากันแต่ใหญ่ที่ขวด ลูกค้าหรือท่านสมาชิกบางท่านเนี่ยมีถามว่าสีชมพูเนี้ยนะคะกลิ่นรสพิงค์เนี่ย จะมีขวดพลาสติกไหมนะคะเบลไม่ได้ถามบริษัท แต่ในความรู้สึกของเบลเบลคิดว่าไม่มีนะคะ เพราะว่า บรรจุภัณฑ์ตอนนี้ก็หายากนะคะ เราอยู่ในช่วงวิกฤตกันเนาะนะคะ แต่ส่วนอ้าวแล้วทำไมสีส้มเป็นขวดพลาสติกได้นะคะ เหมือนของเด็กอะเบลคิดว่าออกมาเพื่อให้เด็กได้พกพานะคะ จริงๆมีฝาครอบนะคะ อันนี้ให้ลูกใช้ก็เลยฝาครอบหายนะคะ ข้างในจะเป็นสีส้มกลิ่นส้ม แต่ว่าสรรพคุณเหมือนกันกับตัวอื่นทุกอย่างนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ hygienic สำหรับเด็กพกพานะคะ ปลอดภัยไม่อันตรายนะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะคะ แต่กลิ่น นะคะไม่เหมือนกัน แล้วก็มีส่วนผสมบางตัวเล็กน้อย ตัวนี้นะคะ นอกเหนือจากที่เราจะใช้ล้างมือแล้วเป็นกลิ่นมิ้นท์นะคะ เราอะ <coughs> เราต้องยอมรับว่าคนเรากับกลิ่นปากน้ำลายบูด ถ้าเราไม่ค่อยได้พูดได้จาน่ะ มันมีกลิ่นบ้างอยู่แล้วใช่ไหมคะ มีกลิ่นบ้างอยู่แล้วต้องยอมรับเนาะนะคะ อ่า บางทีดื่มชากาแฟแปรงฟันแล้ว แต่ถ้าเราไม่ได้พูดน้ำลายก็มีบูดบ้าง เพราะฉะนั้นเราใส่แมสตลอดเวลานะคะ บางทีเราก็กังวล เราเดินไปไหนมาไหนเนี่ยเรารู้สึกเหมือนได้กลิ่นศพ เหมือนได้กลิ่นไม่พึงประสงค์แต่ว่าเวลาเราถอดแมสทำไมไม่มีกลิ่นนะคะแปลกใจ นะคะทีนี้เราก็ใช้ตัวนี้ฉีดที่แมสได้แต่อย่าฉีดแล้วใส่เลยนะคะใช้ทิชชู่นะคะวางไว้ทับบนแมสอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ฉีดสักพักสักนับหนึ่งถึงยี่สิบนะคะสะบัดสะบัดนิดนึงแล้วก็มาใส่นะคะจะดับกลิ่นที่แมสได้ด้วยนะคะสดชื่นแล้วก็ยังฆ่าเชื้อได้ตามปกติอีกด้วยนะคะเป็นขวดพลาสติกพกพาง่ายนะคะเมื่อกลิ่นหมดแล้วเราก็ทำอ่าเราก็ฉีด อ่าเมื่อกลิ่นหอมมันหมดแล้วแล้วเรารู้สึกว่าเราได้กลิ่นศพนะคะเราก็ฉีดใหม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นก็เลยทำเป็นแบบว่าพกพาใส่กระเป๋าพกพาได้สะดวกก็เป็นขวดพลาสติกพกพาง่ายขึ้นแต่ว่าเนื่องจากว่าบรรจุภัณฑ์นะคะถ้า อาจจะไม่พออาจจะเผื่ออะไรเงี้ยนะคะก็ตัวนี้ก็จะเป็นขวดแก้วอาจจะพกพายากกลัวแตกหน่อยนะคะ เบลคิดว่าไม่น่ามีขวดพลาสติกช่วงแรกๆที่ออกมาเนี่ยบรรจุภัณฑ์เรายังไม่ค่อยลงตัวเพราะว่ามันเป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะตอนนี้เบลคิดว่าเขาแยกออกมาแล้วว่าตัวนี้น่าจะเป็นขวดแก้วเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอขวดพลาสติกนะคะแต่ถ้าเรากลัวแตกหนักหรืออะไรเงี้ยเราก็เปลี่ยนมาใช้สองตัวนี้แทนสรรพคุณเหมือนกันแค่กลิ่นไม่เหมือนกันนะคะและตัวนี้ก็ฉีดแมสได้มันเป็นกลิ่นมิ้นท์ใบสะระแหน่นะคะ ตัวนี้ซื้อสองแถมหนึ่งแต่ตัวนี้ไม่มียังไม่มีโปรแถมแต่ว่ามีโปรแลกซื้อนะคะซื้อครบห้าร้อยคะแนนห้าร้อยคะแนนไม่ใช่ห้าร้อยบาทนะคะคือเมื่อซื้อสินค้าแล้วลดแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือคะแนนเท่าไหร่ห้าร้อยคะแนนแลกซื้อได้หนึ่งขวดในราคาสี่สิบห้าบาทนะคะได้ได้ได้หมดเลยนะคะได้ทุกกลิ่นน้องบาสเข้ามาส่ง ได้ทุกกลิ่นนะคะส่วนตัวนี้อ่าเบลทำให้น้องชายให้น้องชายไว้พกไว้แขวนกระเป๋านะคะ บริษัทไม่มีตัวนี้เบลนะคะเป็นแม่บ้านที่ทำธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยก็จะมีอะไรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งนะคะบ้างเกิดขึ้นมาบ้างตัวนี้เบลถักเอง อ่าเรามีคลิปสอนนะคะมี pattern ให้อยู่ในช่อง YouTube เดี๋ยวจะแปะข้างล่างให้อีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ใส่แล้วก็แขวนกระเป๋า แขวนกระเป๋านะคะมีวิธีทำแขวนกระเป๋าหิ้วหรืออะไรต่างๆนะคะ ใส่ออกมาเลยออกมาใส่อันนี้นะคะจริงๆแล้วมันเป็นไซส์เล็กไซส์นี้ อ่ะพอดีใช่ไหม ไซส์นี้นะคะ แต่ถ้าจะใส่ไซส์นี้ pattern เดิม pattern เดิมที่ลงไว้ให้ในช่อง YouTube นะคะแต่เปลี่ยนหัวเข็ม เป็น อ่าไม่เปลี่ยนหัวเข็มก็ เปลี่ยนเป็นไหม เป็นไหม สี่พี นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้เป็น สี่พี นะคะ ขนาดไหมเนี่ยเขาจะมีบอกอยู่นะคะถ้า สี่พี อ่ะเป็นเส้นเล็กแต่ไม่ได้เล็กมากเล็กปกติ นะคะใช้เข็มทองแต่จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ใช้เข็มเงินแต่หาเข็มเงินไม่เจอเข็มเงินตรงนี้หัวมันจะเล็กกว่านะคะแต่ถ้าคนที่ฝึกถักเนี่ยจะเกร็งมือแล้วก็ดึงดึงแน่นดึงดึงดึงยื้อๆกันอยู่ให้ใช้เข็มทองนะคะ ให้ใช้เข็มทอง ก็เหมือนเป็นลูกเล่นให้เรานะคะ ถ้าบอกเอ๊ะเชื้อโรคมันจะติดตรงนี้หรือเปล่า เชื้อโรคมันจะติดตรงนี้ไหมนะคะ ก็ฉีด ก็ได้ นะคะ เราอย่าไปคิดลบทุกเรื่อง นะคะกลับมาบ้านถักสักสองสามอัน กลับมาบ้านก็สลับแช่น้ำสบู่ขยำขยำตากนะคะ มันก็เหมือนเป็นสีสันในชีวิตของเราเนาะ นะคะ อันนี้ก็ได้ ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ร้านนี้เนี่ยเป็นแม่บ้านที่หันมาทำธุรกิจขายตรง โดยที่ไม่เคยมีความรู้มาก่อน แล้วก็ทำแบบตรงๆนะคะ พูดแบบตรงๆ จริงใจเลย ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมในการทำธุรกิจเลยนะคะ แต่บริษัทดีสินค้าดีก็เลยทำให้อยู่ได้นะคะ ไม่ได้รวยมาก แต่พอได้เลี้ยงลูกนะคะ พอได้เลี้ยงลูก พอได้ มีอยู่มีกินบ้างนะคะ ก็จะมีอะไรมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเข้ามา เข้ามาเติมสีสันนะคะ นี่ก็ ตัวนี้เป็นก้ามปู ซื้อพวกนี้ซื้อได้ที่ร้าน ร้านขาย อุปกรณ์นะคะ ดี ไอ วาย นะ ซื้อมาถักเล่น อันนี้เรามีแพทเทิร์นให้ฟรีนะคะ มีแพทเทิร์นที่ใส่ขวด เดี๋ยวดู เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้ว่าตอนนี้ยังมีเหลือไหมนะคะ ถัก อ่า ที่ใส่ เจลแอลกอฮอล์แบบหลอดด้วยนะคะ ไม่มีเก็บไว้แล้ว แถมลูกค้าไปหมดแล้วนะคะ ก็มีเดี๋ยวเอาเอาช่องอ่าเอา คลิปที่ทำแพทเทิร์นนะคะ ให้แปะไว้ข้างล่างคลิปนี้อีกทีนึง แล้วก็จะมีเบอร์โทรให้ ถ้าไม่เข้าใจนะคะ ทักไปที่ไลน์สอบถามได้นะคะ ว่าเอ๊ะถักยังไง แต่อยากจะบอกว่า อุ้ยไม่เป็นทำไม่ได้ ไม่ไม่จริงนะคะ เพราะว่าไอ้พวกนี้เบลฝึกเอง เอาเข็มอันนึงไหมอันนึงถักจนดำเลยค่ะ ถักจนดำจนกว่าจะฝึกเป็นจนออกแบบแพทเทิร์นเป็นแม้กระทั่งนะคะ ธุรกิจกิฟฟารีนนี่เราคุยตามภาษาแม่บ้านแม่บ้านนะคะ แม่บ้านทำธุรกิจเนาะ เบลไม่ใช่นักธุรกิจที่ จบสูง หรือว่าอยู่ในสิ่งแวดล้อมของคนทำธุรกิจไม่มีเลย ทุกวันนี้คนรอบข้างก็ไม่มีใครทำธุรกิจ แล้วก็ไม่เข้าใจในสิ่งที่เบลทำด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเราฝึกกันได้ ตอนนี้ก็จะ ฝึกหันมาเคยเคยฝึก knitting อยู่พักหนึ่ง อันนี้ช่วงที่ว่าเป็นโควิดเราอยู่ออนไลน์ตลอดไม่ได้ออกไปประชุมไปหาลูกค้าข้างนอกแล้วนะคะ ก็ทำออนไลน์เต็มที่ก็จะเดี๋ยวจะฝึก knitting แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสอนกันนะคะ นะคะ แพทเทิร์นตัวนี้กับที่ใส่เจลแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวมีแปะไว้ให้ ส่วนรายละเอียดของสเปรย์แล้วก็เจลล้างมือต่างๆนะคะ เราบอกไปที่ต้นคลิปแล้วนะคะ เป็นถ้าเราไปเจอแอลกอฮอล์ที่แรงหรือว่าแอลกอฮอล์ที่ของปลอมมีนะคะ แล้วกัดมือเนี่ยเราจะรู้สึกแสบๆคันๆ แล้วถ้ามือเป็นแผลเชื้อโรคและไวรัสนะคะ ก็เข้าซึมเข้าร่างกายเราได้ง่ายขึ้น ถ้าเราพอที่จะมีกำลังซื้อนะคะ อย่างตัวนี้เบลบอกเคล็ดลับให้เลยว่ามันเหลือขวดละห้าสิบบาทในช่วงโปร เพราะอะไรซื้อสองแถมหนึ่ง เบลทำตัวเลขกลมๆเลยนะ ราคาสมาชิกตกอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทใช่ไหมคะ เจ็ดสิบห้า สองขวดเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบแถมอีกหนึ่งหารสามร้อยห้า อ่า สามหารหนึ่งร้อยห้าสิบเท่ากับเหลือขวดละห้าสิบบาท จากราคาเต็มขวดที่หนึ่งร้อยเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าบาทหรือเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าบาท เจลเจลเก้าสิบเก้าอันนี้หนึ่งร้อยเก้าบาท เหลือห้าสิบบาทวิธีการซื้อ แล้วท่านที่เป็นสมาชิกได้เงินคืนอีกนะคะ อย่าง อย่างเบลตำแหน่งดีหน่อยนะคะ ตำแหน่งที่สอนทีมงานได้แล้วเนี่ย เบลอยู่ได้เงินคืนอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเบลก็จะได้เงินคืนอยู่ที่สามสิบกว่าบาท ตก จากร้อยกว่าบาท เบลได้ใช้ในหลอดละสามสิบกว่าบาท อ่า ในขวดละเกือบสี่สิบบาทเท่านั้น จากหนึ่งร้อยเก้าบาท ถ้าใช้เอง หักส่วนลด หักปันผลออกแล้ว หักเงินคืนออกแล้วเนี่ย จะเหลือสี่สิบกว่าบาท เพราะฉะนั้นถ้าบริโภคอยากได้ราคาสมาชิกนะคะ ก็ ลองปรึกษา ปรึกษาเบลก็ได้ว่าทำวิธีไหนได้ราคาสมาชิก และได้ซื้อที่ถูกลง มีกำลังซื้อให้ใช้ในครอบครัวนะคะ การเป็นสมาชิกเนี่ยมีมีหลายประเภทอยู่ที่ว่าคุณไปคุยกับใคร ถ้าคุณคุยกับคนที่เขาสนใจที่จะผลักดันให้ทำธุรกิจอย่างเดียวเลย คุณก็จะกลัวการรักษายอด กลัวการที่จะทักให้ซื้อ แต่ถ้าคุณคุยกับคนที่ บอกไปเลยก็ได้ว่าสนใจแค่บริโภค แล้วบอกชื่อสินค้าไป แล้วก็ถามว่าตัวนี้ซื้อยังไง ซื้อยังไง มันมีแลกซื้อไหม มีซื้อให้ถูกลงไหมอะไรยังไงนะคะ คุณก็จะได้สินค้าที่ถูกลงในราคาสมาชิกนะคะ ส่วนเงินคืนเนี่ยไม่ได้คืนตั้งทีเดียวเดือนนึงอาจจะเป็นยอดสะสม ทุกวันที่ สิบเอ็ด ปันผลของกิฟฟารีนจะออกนะคะ เพราะฉะนั้น ส่วนนี้เราต้องมีเราต้องมีที่ปรึกษาที่ดี ส่วนสมาชิกบริโภคของเบลเนี่ย เบลจะเบิก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เบิกปันผลแทนนะคะ ทุกเดือนก็จะโอนเข้าบัญชีแล้วส่งสลิปไปที่ ไลน์ นะคะ ทุกเดือนลูกค้าก็จะ สองพัน สามพัน สั่งซื้อสินค้าในบ้านของเขา สินค้าที่เขาจะต้องกินใช้นะคะ ส่งรายการมา เบลก็ส่งพัสดุไปให้ ทุกเดือนที่เงินออกก็ส่งเงินปันผลไปให้ เพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยจะได้ บริโภคจริงๆนะคะ ลดที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยละ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเป็นผู้บริโภคนะคะ ใต้ล่างเบลเนี่ย คนที่เบลดูแลนะคะ เพราะฉะนั้น จริงๆแล้วนะคะ การที่เราซื้อของใช้เนี่ยที่จะถูกจริงๆเนี่ยเราต้องดูคนที่อธิบายให้เราฟังเหมือนเราซื้อประกันอะนะคะ ว่าเขาอธิบายแบบไหน เขาอธิบายที่เร่งยอด หรืออธิบายให้เราเข้าใจว่าสิทธิประโยชน์สิ่งที่เราจะได้รับ สิ่งที่เราเสียเงินไปแล้วเราได้รับคืนมาได้อะไรบ้างนะคะ